ก่อนนี่สิโยนะไปก่อนหลังก็สอกสอกสอนจะเดินดันต่อไปสัมบัตินี่ก็บาดาลีลากเขาไปเหนียวเนินนี่เนินลีหน้าเขาไปเอาเกินนี่เนินลีลากเขาไปเขาเนินนี่เนินนอพิสูงเถิดเถิดประตันหาแบนผู้นำลงงูนำลงงูพระดังดูไม่เวิบวิ่งวางเสียงจะเมาละเมาแวงบึมนอมีบึมแวงบ่จะโมละวิโบกวิวิมอละวับบึมบับประตัมต้องต้อยเขาเราเดินเหี่ยวเขียวไผ่ไหลลงเราเดินเหี่ยวเขียวไผ่ไหลลงทรงทุกสองทุกชนที่เกิดจะหาไปงามตาพี่ขังกล้วยขาไปต่ำขาไปล่างซองน้ำวัดตองกับวัดตองดังขึ้นขึ้นทิ้งเสียงปงเปล่าบึ้งบำตังคองตามปีมองอะไรลับประสองอารำและลำปัเสียบามาตับต่อประตับบองเตียวก่อนโอเดียวนอลงดันจันขันลันพาลังลูกนั้นลังลูกดันเด้อมาสูงเปียกฟ้าไปโงละงงงงกะมาละวละเวนวละงละงไปตามกลางละโอละบังเสียงดังไปรับผู้ดังเทิงเสียงมันเลอเถิดเทิงต่ำต้องต้อยหินนับบอจินไหวความจอมเขาผู้ละเงาผู้องค์พอกงวงตามแม่ผู้กำไม่เขาขอไปตามดอกซองซอมีเขาวงมีเขาวันแดนดาวตาดาวสีติดก็เขจะผ่านมาแดนดาวเอาตะยิ้มมาได้เขาหันไปตามกับไปเล่าสันเขาพำบาทเขาบาจันเขาพานอนมีเขาพานามเด้อบามีเขาเกี่ยวตับจะไปลงแบงผู้ผาใดผู้ผาแดงมีผู้หอโอละแมนผู้หงผู้บงผู้พานผู้ลานผู้ผาผู้กระดิ่งพิแขนตอบกระดิ่งลงพัดตองกระดิ่งเงาเงาเสียงลงพัดเปียงลงพัดเปียงละไม่ไงในเขาผู้กระเดาจะผู้พักวางเวินเวียนเวินขึ้นไปทางเทิงสาวไปเดี๋ยวเขาลงมาลงสวดจุงกุมจุงกุมทางใต้แม่นดงนำแต่โปลาพื้นบ้านตัดหินเธอมีบินไปลงรับมาได้มาเร็วปิวสามมีหูคำไปเขาเขาไปตามต้องไปซองซอมีน้ำทางซอดังตรงตรงเตงเสียงตรงเตงเสียงตรงเตงบัดเตงตรงต่างเขาบางลำมาเศร้าไปพักเบิ้งดอกไปค่อยนักโอว่าซอยวอยดูผู้สุนผักดันสันไก่กาไก่กันเปลี่ยนกันไก่ผู้พัดผักสู่ไก่พังงาเสน่ห์อกจิเบพัดหักทางนั่งขึ้นบ้านมานั่นเนี่ยจีว่านั่งกับเตามานั่นแหละจีว่านั่งกับเตาเอาละเนาะบอมสู่ผ้าดันดงเดิน
เอ้ยเอาเลย เอาตอนนี้ เขาคุยกันเดี๋ยวมารับทุกคนเลย
ย่อได้คือเก่าบ่บู
เออเออเออ นั่นละเออ นั่น เออ นั่นละ เออ
อันนี้มันเดินตั้งแต่เก่าบัดนี้อัเตรียมตัวเด้ออาจารย์มือกลองเฮา เมียบอกกันเมียเปลี่ยนเด้อ ไอ้กี้ ไหวบ่ บัดนี้จังหนึงก็ยังไหวดอกเว้ยบ่แล้วบ่บ่แล้วบ่เศร้าเดาเด้แนวจังหนึง
บ่มาปัญหีเออบ่มีปัญหา
บ่ บ่ปีนกลับแล้วบ่บ่มาปัน